สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง PK House Studio นะครับ กับผมมิสเตอร์ PK ในรายการ PK พาเที่ยวนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่นะครับวัดป่าเมืองเหืองนะครับ ซึ่งเป็นตำนานของพญานาคนะครับ อีกที่หนึ่งของจังหวัดบึงกาฬแล้วก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงนะครับของจังหวัดบึงกาฬอีกที่หนึ่งเลยทีเดียวนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะเคยได้ยินชื่อเสียงมาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้รายการ PK พาเที่ยวจะพาทุกท่านมาดู ภาพรวมของที่นี่กันนะครับ อาจจะไม่ได้มีข้อมูลที่เจาะลึกนะครับ แต่ว่าจะพาทุกท่านไปดูให้ครบว่าในวัดป่าเมืองเหืองแห่งนี้นะครับ มีอะไรให้ทุกท่านดูบ้าง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูครับ let's go อ่ะโอเคครับ อย่างที่ผมได้บอกท่านผู้ชมไปนะครับ ว่าวันนี้ผมพาทุกท่านมาที่วัดป่าเมืองเหืองนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีตำนานเก่าแก่ในเรื่องของพญานาคนะครับ ตรงเนี้ยเขาบอกว่าแต่มันเป็นเมืองเก่านะครับ หรือว่าตรงเนี้ยเป็นเมืองของพญานาค ซึ่งที่มันติดกับแม่น้ำโขง ซึ่งอยู่ด้านขวามือของเราเนี่ยนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาทุกท่านไปดูทีหลังนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะพาทุกท่านมาเดินดูรอบๆนะครับ ของอุโบสถแห่งนี้นะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ ที่มันมีชื่อเสียงในเรื่องของพญานาคเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนรายละเอียดลึกๆนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอให้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้อธิบายให้ทุกท่านฟังแบบละเอียดนะครับ แต่ว่าผมจะหาข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลไปทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอให้นะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะดูแบบเจาะลึกนะครับ แต่วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูบรรยากาศในภาพรวมของที่นี่กันก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ พระอุโบสถสีทองเหลืองอลาม ซึ่งเป็นพระอุโบสถที่มีพญานาคล้อมรอบนะครับ ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ตรงนี้จะเป็นประตูนะครับ ประตูเป็นประตูเล็กเขาเรียกว่าประตูออกมาด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ จำลองเป็นเหมือนกับรูปภาพเป็นเหมือนกับวังพญานาคที่อยู่ด้านหลังนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันแล้วตอนนี้นะครับผมก็พาทุกท่านมาอยู่ที่ตรงทางเข้าของหน้าพระอุโบสถแล้วนะครับ ซึ่ง ที่ทุกท่านเห็นนะครับ ที่เป็นองค์พญานาคทั้งสององค์เนี่ยนะครับ ด้านซ้ายนะครับที่เป็นองค์ผู้หญิงเนี่ยนะครับ ก็คือองค์ย่านะครับ ก็คือย่าศรีปทุมมานะครับ ส่วนด้านขวาที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็จะเป็นองค์ปู่หรือว่าปู่ศรีสุโธนั่นเองนะครับ ที่ตรงนี้นะครับที่อย่างที่ผมได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ว่าผมพาทุกท่านนะครับ มาเยือนนะครับตำนานของเมืองพญานาคนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงในเรื่องของพญานาคนะครับโอเคนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับของพระอุโบสถนะครับ ก็จะมี ตรงพ่อปู่นะครับ แล้วก็เป็น ลำตัวขององค์พ่อปู่เนี่ยนะครับ มาทางฝั่งซ้าย ส่วนของแม่ย่าเนี่ยนะครับ จะมาทางด้านฝั่งขวานะครับ ก็จะมาบรรจบกันที่ตรงประตูนะครับ ส่วนในเรื่องของตัว อุโบสถเนี่ยนะครับจะออกแบบเป็นคล้ายๆกับเมือง เมืองหนึ่งนะครับ หรือว่าเป็นพระตำหนักที่ เกี่ยวข้องกับที่อยู่ขององค์พญานาคนั่นเองนะครับ นี่ครับ สวยงามมากจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ได้เคยมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญอันมหาศาลนะครับ ที่ทุกท่านได้เห็นความอลังการแล้วก็สวยงามแบบนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ก็ออกแบบคล้ายๆกับเมืองของ พญานาคที่อยู่ใต้บาดาลนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นหรอกว่าใต้บาดาลเป็นยังไง แต่ว่าพูดถึงคือด้วยความที่เราเห็นแล้วมันสวยงาม แล้วก็สัมผัสได้ว่าตรงนี้คือเมืองพญานาคก็คือเขาอาจจะทำเป็นออกแบบเหมือนกับเป็น ที่อยู่ของปู่และก็ย่าแล้วก็พวกพญานาคนั่นเองนะครับ นะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของข้างในของพระอุโบสถนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของบรรยากาศโล่งนะครับ ซึ่งตรงหน้าต่างนะครับของพระอุโบสถนะครับ ทั้ง 4 ด้านนะครับ เปิดให้เพื่อจะให้ลมมันถ่ายเทได้สะดวก แล้วก็คนที่เข้ามานะครับเคารพนับถือหรือว่าเข้ามากราบไหว้ในส่วนที่ตรงนี้นะครับ ให้มีอากาศหายใจแล้วก็ถ่ายเทได้สะดวกนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ยังไม่เคยมานะครับ ถ้าอยู่ผ่านไปผ่านมาแถวบึงกาฬก็สามารถเข้ามากราบไหว้เพื่อขอพรก่อนเดินทางไปนะครับ โอเคครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าข้างในนะครับของพระอุโบสถสีทองแห่งนี้นะครับ ที่บอกได้เลยว่ามองแล้วสวยงามจริงๆนะครับ ด้านในก็จะเป็นในส่วนของพระพุทธรูปนะครับ ปางต่างๆนะครับ ที่ประดิษฐานที่ตรงนี้นะครับ พร้อมกับนะครับรูปเหมือนนะครับของเจ้าราชครูหลวงโพนสเม็กนะครับ หรือว่าท่านพระครูขี้หอมนะครับ ตรงนี้ก็มี ให้เคารพบูชานะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่าเป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับ ในส่วนของประตูนะครับทางเข้านะครับ เมื่อเปิดประตูออกมาแล้วนะครับ ด้านซ้ายนะครับ จะเป็นในส่วนของ ย่าศรีปทุมมานะครับ ที่มีความงดงามแล้วก็ เรืองอร่ามนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นองค์ปู่นะครับ นี่ครับองค์ปู่ หล่อเลย นะครับ ก็จะเป็น ประดิษฐานอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องเล่าต่างๆนะครับ ที่อยู่ตาม หน้าต่างของพระอุโบสถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องเล่าของตำนานพญานาคนะครับ หรือว่าเรื่องเล่าของ สิ่งต่างๆนะครับ ที่เขาได้นะครับ สลักไว้ตาม หน้าต่างนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็น พระหน้าทองนะครับที่ สลักไว้ในตัวหน้าต่างนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 4 องค์นะครับนี่ครับพระหน้าทอง สวยงามเลยนะครับ ส่วนด้านในนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ตามภาษาอีสานเขาเรียกว่าไซนะครับ ใส่เอาไว้กักเก็บหรือว่าเอาไว้ให้กับคนที่เข้ามา กราบไหว้บูชาหรือว่ามาทำบุญนะครับ ก็สามารถหย่อนเงินเข้าไปที่ช่องนี้นะครับ เพื่อจะให้มันตกไป ข้างล่างนะครับ โอเคนะครับ ก็ในส่วนของด้านในของพระอุโบสถก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ องค์ปู่นะครับ หรือว่าปู่ศรีสุโธหรือที่เราเรียกกันว่าพ่อพญาศรีสุโธนั่นเองนะครับ เกิดว่าจะมา กราบไหว้หรือว่ามาขอองค์ปู่นะครับเขาก็จะมีรอยเท้าตรงนี้นะครับ ให้เราถอดรองเท้าแล้วก็เหยียบ นะครับ แล้วก็เอา หน้าผากของเราเนี่ยนะครับ ไป จุบ กับตัวนิ้วของพ่อปู่นะครับ เพื่อรับพรจากพ่อปู่นั่นเองเนาะโอเค ส่วนพระคาถาก็ตรงนี้นะครับก็คือตั้งนะโม3จบนะครับ แล้วก็บริกรรมบทสวดตรงนี้ลงมานะครับ ก็คือกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทเทวาปูเชมินะครับ แล้วก็มาที่ทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทเทวาปูเชมิ นะครับ แล้วก็ตามด้วยตติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทเทวาปูเชมิ แล้วก็ขอพรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพ่อปู่ศรีสุโธสุดหล่อของเรานั่นเองนะครับ ก็ฝั่งของ แม่ย่าบ้างนะครับ ก็ ยืนตรงรอยเท้าที่ทำไว้โดยให้ศีรษะอยู่ใต้ฝ่ามือของแม่ย่านะครับ ของพ่อปู่เนี่ยจะอยู่ชี้อยู่ตรง ระหว่างคิ้วนะครับ แต่ของแม่ย่าเนี่ยให้เราเอาศีรษะนะครับมาไว้ที่ ใต้ฝ่ามือของแม่ย่านะครับ แล้วก็กล่าวคำขอพรที่อยู่ข้างล่างนะครับ
ตาม
ก็คือกายวาจาจิตตังอาหังวันทานาคาพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทเทวปูเชมินะครับ แล้วก็ลงมาจนสุด แล้วก็ขอพรเหมือนกันกับองค์ปู่นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ ขอพรนะครับจาก แม่ย่าแล้วก็พ่อปู่เรียบร้อยแล้วโอเคนะครับ
ครับเดี๋ยว
เมื่อกี้เราได้พาทุกท่านนะครับ มากราบไหว้ขอพรปู่ย่านะครับ แล้วก็เข้าไปกราบไหว้ขอพรพระพุทธรูปข้างในนะครับ ซึ่งเป็น จุดที่หลายๆท่านที่มาณตรงนี้นะครับ ต้องมากราบไหว้ขอพรนะครับ แล้วก็มาถ่ายภาพเก็บเป็นที่ระลึกเพื่อจะ เป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับที่ผมได้บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ว่าตรงนี้นะครับมีความเชื่อในเรื่องของตำนานของเมืองพญานาคนะครับ ซึ่งที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของน้ำโขงนะครับ ซึ่งในส่วนของรายละเอียดนะครับ ผมก็ยังไม่มีรายละเอียดที่แน่ชัดนะครับ ก็ขอพาทุกท่านมาดูในส่วนนี้ไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศในภาพรวมของที่นี่กันว่าตรงนี้มันมีอะไรให้เราดูบ้าง โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปดูบรรยากาศนะครับ ในภาพรวมของวัดแห่งนี้นะครับ ว่า วัดป่าเมืองเหืองแห่งนี้นะครับ นอกจากว่าจะมีพระอุโบสถสีทองเหลืองอร่ามแล้วนะครับ จะมีอะไรให้เราดูบ้างนะครับ เดินมาอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ศาลาของ พระพุทธรูปนะครับ หรือว่าลานปฏิบัติธรรมของคนที่จะเข้ามาปฏิบัติธรรมนะครับ ในส่วนของจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการนั่งสมาธิ การเดินจงกรมนะครับ หรือไม่ก็คนที่มา เข้าค่าย ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมนะครับ ก็จะมาในตรงนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ศาลาการเปรียญนะครับ ก็คือในส่วนของ การทำพิธีกรรมทางศาสนานะครับ อย่างเช่นว่าทำบุญตอนเช้าทำบุญตักบาตรอะไรเงี้ยครับ ตรงนี้เนาะ ถัดมา ก็จะเป็นในส่วนของวิวต่างๆ ที่เราจะใช้ในเรื่องของการถ่ายภาพนะครับ หรือว่ามาดูมุมต่างๆของการ ถ่ายวิวน้ำโขงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่ผมได้บอกท่านผู้ชมไปว่าจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่ติดกับแม่น้ำโขง แล้วก็เขาจะทำเป็นทางขึ้นทางลงนะครับของ แห่งนี้นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นในส่วนของที่เช่าบูชานะครับ แล้วก็ในส่วนของเหรียญอะไรต่างๆ หรือว่าวัตถุมงคลต่างๆของ ที่แห่งนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น อีกสถานที่หนึ่งนะครับที่วัดแห่งนี้นะครับ ก็ให้ประชาชนนะครับที่เข้ามาณวัดแห่งนี้นะครับ ได้มากราบไหว้บูชานั่นก็คือ พระพุทธ หน้าทองนะครับ หรือว่าพุทธนาคนิมิตนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพระพุทธรูปองค์ดำนะครับ หน้าสีทองนะครับ ซึ่งตามชื่อก็คือพระหน้าทองนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของมุมที่ สามารถกราบไหว้พระพุทธรูปนะครับ แล้วก็จะมีวิวสวยๆจากน้ำโขงที่อยู่ด้านหลังนะครับ ที่ทุกถือว่าตรงนี้นะครับเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมสำหรับใครนะครับ ที่อยากจะหามุมสงบๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ พร้อมกับนะครับสถานที่ถ่ายภาพสวยๆเก็บภาพเป็นที่ระลึกนะครับ วิวน้ำโขงวิวพระอาทิตย์ตกดิน วิวโขดหิน หรือว่าวิวแก่งหินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีให้ทุกท่านได้ ครบรสเลยนะครับณจุดนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้นะครับ องค์ปู่นะครับ พระพุทธนาคนิมิตนะครับ หรือว่าพระหน้าทองนะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมพาทุกท่านมาดูเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าทุกท่านมองเห็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการประมงนะครับ ก็คือมีผู้คนหรือว่าชาวบ้านนะครับ ที่ลงท่าไปแล้วก็ไปนั่งเรือแล้วก็ไปหาปลาในลำน้ำโขงนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นแก่งนะครับ เวลาน้ำลดลงมาเนี่ยนะครับ ตัวโขดหินนะครับ ที่อยู่กลางแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับ มันจะโผล่ขึ้นมาทำให้กลายเป็นแอ่ง หรือว่าทำให้กลายเป็นแก่งหินนั่นเองนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมองเห็นนะครับ ฝั่งสปป.ลาวหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ แล้วฝั่งนู้นนะครับ ตรงเกาะกลางเขา มันมี ชายหาดให้ด้วยนะครับ สีขาวเลยเนาะ ก็เป็นถือว่าเป็นวิวอีกวิวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสวยงาม แล้วก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่เหมาะแก่การถ่ายรูปนะครับมาที่นี่นะครับ คุ้มได้ทั้ง ได้บุญนะครับ ได้ทำบุญได้ไหว้พระได้เสริมสิริมงคล ได้วิวสวยๆนะครับ แล้วก็ได้จิตใจที่สงบกลับไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดจุดหนึ่งที่ผมแนะนำให้พาทุกท่านมาเที่ยวเลยนะครับ อ๋อ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูสถานที่ต่อไปนะครับ เห็นเขาบอกว่าตรงนี้นะครับ มีให้เช่าบูชาในเรื่องของ วัตถุมงคลนะครับ ของวัดตรงนี้ด้วยนะครับ เห่าได้แต่อย่ากัดนะ <laughs> โอเคนะครับ นี่คือจุดเช่าวัตถุมงคลนะครับ ก็จะมีเหรียญนะครับของ วัดแห่งนี้นะครับ มีหลวงปู่ทวดนะครับ ตรงนี้ก็อันนี้พระอาจารย์ครับ อันนี้เหรียญของอะไรครับ
เหรียญของพระหน้าทองเราเนี่ยแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็น
อ๋อเหรียญของพระหน้าทองที่เราไปไหว้มาเมื่อกี้ครับ
แล้วก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นของหลวงพ่อประจำวัด
ก็พูดง่ายๆว่าตรงนี้ก็คือด้านหนึ่งก็จะเป็น เจ้าวาดของวัด
ไม่ใช่ พระประจำวัดคือ
อ๋อพระจำวัดก็คือตรง
หลวงพ่อเมืองเหือง
อ๋อครับครับ
แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็นพระหน้าทอง
นี่ครับที่ทุกท่านเห็นนะครับ ตรงนี้ก็คือบูชาแค่299 บาทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นขี้ผึ้งนะ ก็นี่กระเป๋าอ๋อกระเป๋าเสริมทรัพย์ กระดุมซิปรอบ อันนี้กระเป๋าถ้าเกิดว่าใครนะครับ อยากจะ บูชากระเป๋าตรงนี้นะครับ ที่ไปเก็บสตังค์นะครับ เพื่อจะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะครับ ก็สามารถเช่าบูชาตรงนี้ได้เนาะ ใบละ 2,699 บาทนะ ถัดมาก็จะเป็นในโซนของ บายสีนะครับบายสี กองอำนวยการร่วมทำบุญ ร่วมบูชากระจก อ๋อตรงนี้มีนี่ด้วยนะครับ มีเทียนราหู ธูปเทียนนะครับธูปเทียนราหู นี่ครับ สามารถมาเช่าบูชาได้ ชุดละ100เหรอ อันนี้ก็เป็นผ้าแดงนะครับ นี่เทียนราหู อันนี้ น่าจะเป็นธูป อันละ20 บาทนะธูปหวย นี่ถ้าเกิดว่าใครชอบเสี่ยงโชคนะครับ ตรงนี้ก็มีให้เสี่ยงเหมือนกันนะแล้วก็มีประมาณโอเคนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสถานที่สุดท้ายนะครับ ที่ เราจะพาทุกท่านมาดูในวัดป่าเมืองเหืองแห่งนี้นะครับ ก็คือเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นศาลนะครับ เก่าแก่นะครับของปู่ศรีสุโธนะครับ หรือว่าเป็นจุดที่เป็นจุดแรกคล้ายๆว่าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นจุดแรกที่ บูชานะครับ เกี่ยวข้องกับ พ่อปู่ศรีสุโธนะครับ หรือว่าปู่พญานาคนั่นเองนะครับ ก็สำหรับในเรื่องของพาทุกท่านมาเที่ยววัดป่าเมืองเหืองวันนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายนะครับ ที่เราจะพาทุกท่านมาดูนะครับ แล้วก็กายสีเอยแล้วก็ดอกไม้อะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะ บูชาแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะกราบไหว้ท่านก่อนที่เราจะเดินทางกลับบ้านนะครับ อ่ะโอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรายการ PK พาเที่ยวประจำสัปดาห์นี้ผมพาทุกท่านมาเอาใจคนที่ชอบทำบุญสายวัด พร้อมกับถ่ายรูปภาพมีความสวยงามนะครับในที่ที่เดียวนะครับ นั่นก็คือวัดป่าเมืองเหืองนะครับ เป็นวัดแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงในเรื่องของพญานาค แล้วก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงในเรื่องในส่วนของตัวจังหวัดบึงกาฬอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมานะครับ แถวนี้ก็สามารถที่จะมากราบไหว้ขอพรบูชาก่อนที่เดินทางต่อไปก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ว่าตรงนี้เป็น เขาเรียกว่าพระอุโบสถสีทองเหลืองอร่ามที่ หาดูที่ไหนแทบจะไม่ได้แล้วนะครับ ในเมืองไทยก็จะมีจุดนี้แล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่ ผมจำไม่ได้แล้วว่าอยู่จุดไหน แต่ว่าเคยเห็นนะที่หนึ่งนะครับ ก็ วันนี้นะครับในบรรยากาศในภาพรวมของวัดป่าเมืองเหืองก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งนะครับด้านล่างเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้พาทุกท่านไปเที่ยวอยู่เป็นประจำทุก ๆ สัปดาห์นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมมิสเตอร์ PK กับรายการ PK พาเที่ยวประจำสัปดาห์นี้ก็ขอพาทุกท่าน มาดูวัดป่าเมืองเหืองไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย พบกันใหม่ EP หน้านะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับมิสเตอร์ PK พาเที่ยวประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ครับสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละสัปดาห์นั้นบอกได้เลยว่าเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะโด่งดังนะครับ แล้วก็ ขึ้นชื่อนะครับ แต่ละจังหวัดเลยนะครับ ก็หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมมิสเตอร์ PK นะครับกับรายการ PK พาเที่ยวนะครับประจำสัปดาห์นี้ก็ขอนำมาฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ EP หน้า EP หน้านั้นนะครับผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนบรรยากาศในภาพรวมจะเป็นยังไงนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมรับฟังนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย วิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรนทมจาก PK House Studio นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.